วันนี้นะค่อยๆกลับมาถามตัวเองว่าความสุขฉันน่ะมันหน้าตาแบบไหน แล้วสุขไปเลยโดยที่มันไม่ต้องจ่ายเงินได้ไหม ให้เราเป็นอิสระในใจ บางทีอะชีวิตที่อิสระหรือว่าชีวิตที่เราต้องการ passive income มันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินก็ได้นะ อันเนี้ยฟ้าได้เรียนรู้คือตอนที่ฟ้าทำงานราชการนะคะมันก็จะได้เงินประมาณแบบ 3-4 หมื่น 30,000 อะไรเงี้ยฟ้าคิดว่าถ้าฟ้ามาอยู่เอกชนแล้วฟ้าได้เงิน100,000อะ ฟ้าจะมีเงินเก็บเยอะขึ้น เพราะว่าฟ้าเคยอยู่ 30,000 ได้ แต่วันที่ฟ้าได้100,000อะ เงินก็ไม่ได้มีเงินเก็บ เพราะว่าฟ้าใช้ชีวิตขยายตามเงินที่ฟ้ามี มันเคยกินข้าวเท่านี้ได้อะมันเริ่มกินไม่ได้แล้วไง ฟ้าเลยเข้าใจว่าอ๋อบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีจำนวนเงินที่เยอะขึ้นนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพอใจหรือว่าเรามีความสุขกับ ตัวเราเองแล้วว่าเราจะไม่ได้วิ่งเยอะ มันจะไปต่อได้อะค่ะ